สองสาม
สองมันออกสี่
สี่แล้วก็มาสอง
เออ
สิบเอ็ดสี่สอง
เอาใหม่เอาใหม่
อืม
ก็คือไทยเป็น ก็คือไทยเป็น เออ สองเบอร์สอง ไอเบอร์สองเป็นเหรอ บอกว่า
หนูทำน้องน้องเขาเรียกกัน
เออ เบอร์สอง เบอร์สองเป็นเบอร์สอง อะไร ชิคกี้ ได้ ใครโหวตเนี่ยเออ สองเป็น
เม
หืม ตังค์ซื้ออะไร
เลยค่ะ
อ่ะ
ก็กี้เคยวางกระตักใครเป็น ก็กี้วางกระตัก ให้เบอร์สองเหรอ เบอร์สองเอาวางกระตักด้วย เบอร์สองวางกระตักก็กี้เห็น เบอร์สองก็ได้หนูเป็น
เอาหมดแล้ว
ไอเบอร์สองเป็น
โอเค
ไอเบอร์สองเป็นคัตเตอร์ เมื่อกี้เบอร์สองเป็น ก็คือเบอร์สองเป็น
โอเค
อะไรได้เป็นเบอร์สองเป็น
วางไว้วางไว้ ตาทำเองหาพี่เกียร์ไป ไปหาพี่เกียร์ก่อนไป วางไว้
ว้า เบอร์สามเป็นเหรอ ว้า โคหมดเด้อ เห็นว่ากระตักเหรอ วัดเบอร์สามเป็นเหรอ เหลือข้างกอคัตเตอร์ตัวเดียว ข้างกอคัตเตอร์ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียว มันเป็นแน่วะ ข้างกอ
อ่า
บอกว่าเป็นเบอร์เก้ากับเบอร์ห้าเป็น
เดี๋ยวลุงเอามาให้นะ ขอตังค์ตังค์มาตังค์มา
เบอร์สี่เป็น
ตังมา เอาตังมาซื้ออะไร เอาแล้วไปไหนอ่ะ นี่ไงตัง
ไอเบอร์สี่น่าเป็นเบอร์เจ็ดเป็น
รอก่อนรอก่อน เออรอก่อน เอาไป มึงเหยียบนะ จีกันแล้วจีกันแล้ว
โอ้ยเบอร์แปดเป็น
จีจีเร็ว นี่เจ็บไปเลย
มามา
เมื่อกี้เบอร์อะไรอ่ะ
มานั่งทำไม
เบอร์เจ็ดเป็นเหรอ เบอร์เจ็ดเป็นเหรอ อ๋อ
ไปหาเบอร์สองเขาหน่อย
ตัวไม่เป็น
ลำลำมันตายไม่ล้างมัน
เอ้ยเบอร์เบอร์เก้าโดนหน้า
ไม่เบอร์เจ็ดเป็น เบอร์เจ็ดเป็นหรือเปล่า
โหวตเออดีเฮ้ยอย่ารับ
หัวเบอร์เจ็ดเลย
เดี๋ยวตาไปล้าง เดี๋ยวตาทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้าง
ทำงานก่อน
เดี๋ยวค่อยไปล้าง
มาเบอร์เจ็ดเป็นว้ายเบอร์เจ็ดเป็นพัตเตอร์ชนะแน่ พวกเรา พวกเราต้องชนะแน่ไอเบอร์เจ็ดเป็นเหรอ เมื่อกี้เห็นนะ เย้ โอ้ไม่โอ้ยังไม่แพ้เลย
ไปดูแม่
โกโหวตเยอะ ฮ่าแต่ว่าหน้าโกโหวตเยอะสัน